โอ้วัยรุ่นเมา กลับบ้านไงวะเนี่ยกุญแจรถอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว รูมันหายไปไหนวะ ตั้งแต่บ้านเรียกน้ำมันหมดแน่อย่างเงี้ย วัยรุ่นเซ็ง ตังกลับบ้านมีวะเนี่ย โอ้ยลำบากเว้ยเมา โอ้โห โอ้โห ไม่มี ทำไงเดี๋ยวเนี่ย นึกออกแหละ
ดีสักหน่อย
สวัสดีครับพี่ ผมขอนั่งเก้าอี้หน่อยพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ย
คนที่ผมทะเลาะกับพี่เมื่อวานไงครับพี่
ทะเลาะ
จำได้ไหมเนี่ยพี่
อ๋อจำได้ละ แล้วผมไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้เป็นหนีบมาพี่ รอพี่เป็นไงสุดยอด
เออ ไปทำที่ไหนมาเนี่ย
ร้านในดวงซาลอนข้างๆข้างๆบ้านพี่อะ
อ๋อเออทำที่เดียวกันเลยว่ะ
แล้ว โอ้ถึงว่าล่ะผม
เนี่ยเท่ไหมเท่ไหม
รอนะ สุดยอด
โอเค
เยี่ยมเลย
เออว่าแต่มีอะไรอ่ะ
ผมว่าจะมาขอยืมเงินพี่อะครับ
ยืมเงิน
ครับผม
เท่าไหร่อ่ะ
1,000ครับพี่
1,000แกจะเอาไปทำอะไรของแกวะ
พี่ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นพี่
เอ้าก็แกยืมเงินต้อง1,000แกเอาไปทำอะไร
กลับบ้านครับ
กลับบ้าน
ครับผม
เอ้าแล้วรถแกไปไหนอ่ะ
รถผมก็จอดอยู่หน้าบ้านพี่ไงครับ
ก็จอดอยู่หน้าบ้านแล้วทำไมไม่ขับกลับไปอ่ะ
รถผมน้ำมันหมดครับพี่
น้ำมันหมด
ครับผม
ก็เอา ตังไป500ไปเติมก็ขับไปได้แล้ว
เออ ลืมพี่ผมเพิ่งเบอร์เมาคือมันเติมแก๊สครับพี่
อ้าวก็ดีสิเติมแก๊สถูกกว่าน้ำมันอีกนะ
แม่เขายืมไปหุงข้าวผมเซ็งเลยกลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ยพี่
อ้าว เออ สรุปแล้วตกลงบ้านแกอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับ เลยไปหน่อยหนึ่งซอย7ซอย7
ตรงไหน ซอย7
ครับผม
อยู่แค่นี้เนี่ยนะ
ครับ
ยืมเงิน1,000กลับบ้าน
ครับผม
โอ้ แล้วกลับยังไงอะ
เดี๋ยวไป ต่อเรือหน้าแท็กซี่ รถถังทหารมารับ ตุ้ม
เอา
เครื่องบินต่อเจ็ตสกีว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ ตกลงแก อ้อมโลกใช่ไหมเนี่ย
มี UFO รับต่อนะพี่ UFO UFO
โอเคโอเคโอเค งั้นก็ได้1,000เอาไปตั้งเยอะตั้งแยะไปทำไมวัดบ้านอยู่แค่ตรงนี้
ผมคืนครับพี
ต้อง 1,000เรือมาคืนนะ
่ กราบแทบเท้าครับพี่ ขนแทงจมูก
เออไอ้เด็กคนนี้มันนิสัยดีเว้ย แฮ่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตกลงมันชมหรือมันด่าวะเนี่ย เออ โอ้ยเซ็งว่ะ เงินเอาไป ไม่เห็นจะได้คืนเลยบอกจะเอามาคืนรถก็จอดอยู่เนี่ย หายไปไหนของมันวะ เออ จะได้คืนไหมเนี่ยตังค์ เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลย แก เอาเงินฉันไปอ่ะเมื่อไหร่จะเอามาคืน
ป๊าดยืมอะไรพี่ผมยืมที่ไหน
เอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
พี่เข้าใจผิดแล้ว
ก็วันนั้นที่เมาอ่ะเดินเข้ามาขอยืมเงินในบ้านอ่ะ ยืมไป1,000อ่ะเอามาคืนด้วย
เมามืออะไรไม่เมาพี่ยืมที่ไหนพี่มั่ว
เอ้ยนี่คิดจะเบี้ยวเหรอ
ไม่เบี้ยวเบี้ยวอะไรตรงขนาดนี้
เฮ้ยเอาจริงๆดิยืมเงินผมไปอ่ะ1,000อ่ะวันนั้นน่ะเห็นบอกว่าเอาไปกลับบ้านเนี่ยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วหายไปเลยแล้วอยู่ดีคุณจะมาเอารถเนี่ยคุณบอกคุณเอารถมาจำไว้
พี่จำผิดแล้วพี่ผิดคนเปล่าพี่
ไม่ผิดคุณนั่นแหละที่เอาไป
ไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้ยืมพี่เลยนะพี่มั่วแล้วมั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว
นี่เนี่ยผมจำทรงผมคุณได้เลยคุณไปทำที่ ร้านที่ดวงซาลอน ใช่
ป๊าดไม่ใช่แล้วพี่ผมนี่ยายปื๊ดยายปื๊ดยายปื๊ดซาลอนพี่มั่วแล้วพี่
อย่าปื้นไหนไม่ใช่ผมจำได้คุณเอาตังค์ผมไป 1,000 บาทเนี่ยแล้วคุณบอกว่าจะกลับบ้านเนี่ยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
พี่มีหลักฐานกับผมหรือเปล่าพี่ไม่มีหลักฐานพี่มาซั่วมั่วมั่วซั่วซั่วได้ไง
ทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะก็คุณยืมเงินผมไปอ่ะ
พี่ไม่มีหลักฐานกับผมอะ
คุณผู้ชมครับเป็นคำถามยอดฮิตที่ได้ยินกันบ่อยมากเลยนะครับว่ากู้ยืมเงินจำเป็นต้องมีหลักฐานหรือเปล่าแล้วถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีหนังสืออะไรเลยเนี่ยจะเรียกคืนได้หรือเปล่าได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยยิ่งให้ยืมเงินกันเยอะเจ้าหนี้ก็ต้องเสียหายมากแล้วก็ยิ่งต้องอยากได้คืนมากแต่ว่ากฎหมายก็ควรจะคุ้มครองมากด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆกฎหมายไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับเพราะกฎหมายเนี่ยมองว่าถ้าเกิดยิ่งให้ยืมเงินเยอะเนี่ยเจ้าหนี้ก็ควรจะต้องรอบคอบแล้วก็จะต้องมีการทำหลักฐานเป็นหนังสือไว้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายก็เลยกำหนดว่าการกู้ยืมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ เรียกคืนไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้อยกว่า 2,000 บาทเนี่ยไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม5 บาท10 บาท100หรือว่า1,000เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือก็ได้ถือว่าเรียกคืนได้นะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยยืมเงินกัน 1,000 บาทนะครับไม่ได้ทำเป็นหลักฐานไม่ได้มีหลักฐานอะไรเป็นหนังสือเลยนะครับแต่ก็ถือว่าได้ยืมกันแล้วก็สามารถเรียกคืนได้สามารถฟ้องร้องทางศาลดำเนินคดีเพื่อให้คืนเงินได้เหมือนกันนะครับ รู้อย่างนี้แล้วนะครับวันหลังใครจะให้ใครยืมเงินใครจะเป็นเจ้าหนี้ใครคิดดีๆนะครับถ้าเห็นว่าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆพอให้กันได้กะว่าถ้าเบี้ยวแล้วก็เบี้ยวเลยให้กันได้เนี่ยก็ไม่ต้องมีหลักฐานก็ได้แต่ถ้าเกิดเงินเยอะๆ 2,000 บาทขึ้นไปอย่าได้เกรงใจนะครับทำหลักฐานไว้ก็ดีอีกนิดนึงนะครับเรื่องหลักฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบฟอร์มสัญญาที่เป็นมาตรฐานกฎหมายไม่ได้กำหนดรูปแบบไว้นะครับขอแค่เป็นเอกสารที่บอกว่ามีการยืมเงินกันเท่าไหร่และก็มีลายมือชื่อของคนยืมก็พอแล้วครับ
นั่นไง เห็นไหม เมื่อกี้นี้คุณได้ยินแล้วนะ ว่ายืมเงิน1,000ผมจะไปฟ้องตำรวจ ไปแจ้งตำรวจจับคุณข้อหาที่คุณยืมเงินแล้วไม่ใช้คืน เพราะฉะนั้นไปหาเงินมาใช้คืนซะดีๆ
โอเคโอเคพี่ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมหามาคืนครับโอเคครับพี่
ให้มันรู้ซะบ้าง ไปหามาคืนเลยนะ
ดุจังเลย
ไวๆเลยด้วย
โอเคครับโอเคครับ
รถอย่าเพิ่งเอาไป เอาเก็บไว้นี่ก่อน ไปหาเงินมาคืนก่อน
เจ็บใจเลย
อืม